สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้วันที่หกเมษาจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งหิมะเนี่ยพี่น้อง มีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตกเบิดมื้อมื้อนี่ เบิ่งดู ตกทั้งวันค่ะ ดูค่ะ ตกทั้งวันเลย ตอนกลางวันเม็ดบ่ใหญ่ปานใด ปะตอนยามแลงมาเบิ่งดูพี่น้อง ตกแบบรุนแรงอ่ะ เบิ่งดู โอ้ คันแม่นฝนบ้านเฮาก็สิว่ามันสิเอาให้ท่วมเนาะ อันนี้บ่ก็บ่แม่นฝนแล้ว เป็นหิมะ อ้าอยู่ ตกคักตกแน่พี่น้องเอาเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดมันยังสิชัด ชัดแล้วบ่ปานนี้ เบิ่งดู ป๊าด หันออกมาทางหน้าต่างแล้วว่าไหลบึงๆลง พ่อใหญ่ว่าไปเบิ่งพู้นน่ะแม่นอิหยังแล้ววะ เออ พี่น้องเบิ่ง ตกเม็ดใหญ่อีหลีเด้พู้นน่ะ ทุกปีน่ะเดือนเมษามันสิบ่มีแล้วพี่น้องหิมะนี่ บ่รู้คือกันปีนี้คือเป็นแนวนี้ โอ้ เบิ่งเบิ่ง มาดามเป็นคนมักหิมะเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ข้ามผ่านเด้อ มักมักมักเบิ่งบ่รู้คือกันแล้วก็มักความหนาวเย็นแบบว่า มันเฮ็ดให้ความดันบ่ขึ้นเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งสนามเด็กเล่น <laughs> เด็กน้อยมาเล่นหลังบ้านจ้ะพี่น้อง โอ้ ตกลงมาอย่าหยุดนะจ๊ะ ตกไปเรื่อยๆจ้ะจนกว่ามันจะท่วม <laughs> เบิ่งดู โอ้ คักแน่หลายจ้ะ วันที่หกเดือนเมษา สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ หิมะหลงฤดู พูดได้ไหมคำนี้ น่าจะได้เนาะ หิมะหลงฤดู ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้งกเนาะค่ะเนาะ กับบ่มีหยังหลายอยากให้เบิ่งว่าหิมะมันตกเม็ดใหญ่แฮงแล้วก็เทิงลมนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า